สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเฟซนะฮะหรือเพื่อนๆชาวว่าวจุฬานะฮะ วันนี้ผมก็อยู่ที่บ้านลุงคำนะฮะ ก็จะมานำเสนอฮะเรื่องการทำธนูว่าวนะฮะ ว่าทำยังไงฮะเพราะมีเด็กๆน้องๆลูกๆหลานๆนะฮะที่ยังไม่เคยทำว่าวยังไม่เคยทำธนูเนี่ยสงสัยและก็สอบถามผมมานะฮะผมก็ตอบไม่ได้นะว่าผมเองทำว่าวไม่เป็นทำธนูไม่เป็นเล่นได้อย่างเดียวฮะเล่นตลอดนะฮะวันนี้ผมมาบ้านลุงคำผมก็จะมาให้ลุงคำ อธิบายให้เข้าใจนะฮะ แต่ผมเองก็ สอบถามลุงคำไปแล้ว และผมก็จะตอบเป็นบางส่วน ตรงนี้นะไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู ลุงคำทำอีกทีนะครับ ครับอันนี้ก็เราจะมาเริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นว่าวนะฮะว่าว โต130เซน130เซนเนี่ยเขาดูจากตรงไหนนะฮะดูจากตรงไหน ไม่ต้องวัดแล้วฮะก็คือเขาก็วัดจากเนี่ยนะฮะ ไม้อก
บางคนนึกว่าเอาจากนี้ไปนู่น
ไม้อกนะฮะนี่ไม้อกนะฮะไม้อกคือตรงนี้นะฮะที่ชี้นะฮะ บางคนนึกว่าจากปลายหางเหยี่ยวนี่ไม่ใช่นะฮะหางเหยี่ยวหางกบไม่ใช่ไม้อกนี่ฮะ ไม้อกข้างล่างสุดเนี่ยปุ๊บเนี่ยถึงหัวสุดเนี่ย130นะฮะ130เซน นี่คือขนาดว่าว130เซน ตอนนี้ธนูเนี่ยก็ต้องยาว130เซน หรือว่าสั้นกว่านิดหน่อยนี่นะฮะธนู นี่นะครับ ธนูกับไม้อกนะฮะ สั้นกว่านิดหน่อยนะฮะ สั้นกว่านิดหน่อยเล็กกว่านิดหน่อย นะฮะหรือจะเท่ากันก็ได้หรือจะสั้นกว่านิดหน่อยก็ได้ ถ้าสั้นกว่าเยอะๆปุ๊บมันก็ต้องใหญ่ขึ้น เพราะว่า เราต้องการเพิ่มน้ำหนักนะฮะถ้ามันใหญ่ก็ต้องเพิ่มน้ำหนักให้มันน้ำหนัก balance กันนะฮะ อันนี้นะฮะ คืออันนี้คือเราเลือก คันธนูได้แล้ว เราเลือกคันธนูได้แล้วปุ๊บ แต่นี้ก็ขั้นต่อไปปุ๊บเนี่ยเราก็ทำที่ใบธนูเราก็ต้องมาดูที่ใบธนูนะฮะ ใบธนูเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ได้นำเสนอไปแล้วนะฮะคลิปนั้นก็คือการผูกการพับเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีนะฮะการพับ เพราะว่าได้ทำไปคลิปที่แล้ว แล้วตอนนี้จะถามว่าถ้าจะมาถามว่า เราจะเลือก ใบธนูเนี่ยยาวเท่าไหร่นะฮะยาวเท่าไหร่ คือใบยาวเท่าไหร่เนี่ยคือเราวัดจากตรงนี้นะฮะ เราวัดจาก จุดปลายสุดของคันธนูเนี่ย เข้ามา25เซน สองข้างนะฮะเข้ามา25เซน ส่วนที่เหลือตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นใบธนู
จะเป็นใบตรงนั้นจะเป็นใบ
จะเป็นใบธนูนะฮะ ใบธนู ก็ใช้จากเนี่ยใบอะไรนะใบผูกของเนี่ยฮะ
ใบพลาสติก
ใบพลาสติกใช่ไหมฮะ ส่วนมากเขาก็จะมาตัดออกริมๆออกไปนิดนึงให้เหลือประมาณสักกี่มิลนะฮะลุงคำ สักประมาณกี่มิลดีปกติที่เขาใช้ถูกต้อง
ประมาณ ตรงหัวนี่ใช่ไหม
ความโตของตัวนี้ฮะความโตของใบ
ไม่เคยได้วัดดูสักที
ประมาณสักอยู่ที่9 มิล 10 มิล
9 มิล9 มิล
9 มิล
9 มิล
ประมาณ 9 มิล 10 มิล 8 มิลเนี่ยอะไรแต่อันนี้ใช้ได้หมดฮะแล้วลองดูว่าขนาดไหนจะเสียงดีนะฮะ คงเข้าใจนะฮะ วัดจากปลายสุดของคันธนูเข้ามา25 เซน สองข้างเข้ามา25 เซนส่วนกลางที่เหลือ เป็นใบธนูความยาวของใบธนูนะฮะ แล้วส่วนที่เขาเรียกว่าเคราธนูเนี่ยนะเคราธนูเขาจะใช้ ไนล่อนเบอร์6นะฮะ ใบล่อนไนล่อนเบอร์6เนี่ยมันจะประกอบไป ด้วย เชือกเล็ก2 เส้นใช่ไหม เอาออกมาคายฮะ ใช้สามเส้น3 เส้นเอามาคายออกมันก็เป็น6 เส้น ก็เป็น6 เส้นนะฮะ6 เส้น เราใช้3 เส้นนะฮะทบกันก็เป็นคายออกมาแล้วก็ทบออกไปปุ๊บมันก็เป็น6 เส้นนะฮะ6 เส้น จากปลายนี่นะฮะ เข้ามาถึงใบนี่25 เซนนะฮะ ถึงไปที่ห่วงเนี่ยใบธนูตรงหูมันนี่นะฮะ นี่นะครับ คายต้องคายฮะเสียงมันจะไม่ดัง
อันนี้ไม่ได้ด้วย
อันนี้เราก็จะมาสอน วิธีการมัดหัวฮะ หัวใบธนูนะฮะ จะมัดยังไงนะฮะนี่ฮะเราก็ตัดให้มันเสี้ยวลงมานะตามนี้ดูตามภาพแล้วกันนะฮะ ผมบรรยายไปก็ บรรยายตามภาพเนี่ยแหละครับ แล้วก็พับนะฮะนี่นะฮะนั่นละ ครับผมนี่นะครับ ตามนี้นะครับ เชือกร้อยใส่นะครับ นี่นะฮะดูการผูกนะครับ ดูเองนะฮะผมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ ดูช้าๆฮะย้อนดูใหม่นะฮะถ้าไม่เข้าใจ
ผูกปมไว้ข้างๆ
เนี่ยผูกปมอยู่ข้างๆนะฮะโอ้โหความ
อันนี้เราจะได้ผูก
ยังข้างครับ พอผูกเสร็จแล้วก็ตัดแล้วก็เอา ไฟแช็กลนหน่อยนะฮะมันจะได้ไม่หลุด
ไปเช็คลนๆ ต้อง
แล้วก็ว่าเอาเชือกเนี่ยได้พันทับนะฮะการหลุดนะฮะ พันนะฮะ
เสร็จ
นะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็คือหยอดกาว
หยอดกาว
ร้อนอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้คือหยอดกาวร้อนก็ง่ายๆไม่ต้องคงจะไม่ต้อง อาจจะดูสักหน่อยก็ได้โอเคนะฮะหยอดตรงไง หยอดกาวร้อนนะฮะ
หยอด แต่ไม่ให้มันไหลมาถูกพวกนี้นะ
โอเค
ให้มันอยู่
อย่าให้มันถูกห่วงนะครับ
อยู่แค่นี้
หยอดกระทงโคนนะฮะแน่น
แน่
นี่โอเคนะโอเคนะครับก็คือจบนะฮะ จบคลิปนี้นะเดี๋ยวจะได้ไปต่อกันให้มันเรียบร้อยโอเคขอบคุณองค์คำนะครับผมที่ให้ความรู้ แก่พวกคอว่าวนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่ น้องๆลูกๆและหลานนะครับและคอว่าวทั้งหลายที่ไม่ทราบนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม